เอาละผมตอนนี้เรา มาเช็คอินกันที่ สนามสนามบินเชียงใหม่เรียบร้อยนะฮะ รอบออกเลยเนี่ยหกโมงสี่สิบห้ามาเช็คอินเกือบไม่ทันนะเกือบสายนะครับผม โอเคเราเช็คอินของอะไรนะไทยเวเจ็ตแอร์ เดี๋ยวเราไปรอที่ gate เลยแล้วกันนะสวัสดีครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาใน gate กันเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้กี่โมงวะ ตอนนี้ตีห้ายี่สิบสองนะฮะ โอเคเรารอเครื่องออกหกโมงสี่สิบห้าเดี๋ยวรอรอเขาเรียกขึ้นเครื่องตอนหกโมงห้านาทีนะ จากเชียงใหม่นะเดี๋ยวเราจะนั่งไปกรุงเทพก่อนแล้วเราค่อยต่อไปขอนแก่นนะ เดี๋ยวไปดูตอนขึ้นเครื่องเลยได้นะ โอเคครับตอนนี้เราอยู่บนเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวรอเครื่องออกนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เรา มาถึงที่อะไรนะสุวรรณภูมิละเดี๋ยวเราเรากำลังจะต่อ ต่อเครื่อง ไปที่ขอนแก่นนะ ตอนนี้เรา ต้องไปรอ boarding ละ boarding มันเก้าโมงสี่สิบห้าตอนนี้มัน แปดโมงเท่าไหร่วะเนี่ย ตอนนี้มันแปดโมงสี่สิบหกแล้วอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเครื่องจะ boarding ละ โอเคเดี๋ยวเราไป ที่ gate กันเลยดีกว่าไปเลย เอาละผมตอนนี้เรา เอาของไปเก็บที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะกำลังจะออกไปหาอะไรกินตอนเย็นนี้ ตอนนี้น่าจะไปกินอะไรนะ คอหมูย่างหน้าวิลล่านะครับได้ข่าวว่าเจ้านี้เด็ดเหมือนกันแต่ร้านเปิดห้าโมง ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเดินไปน่าจะถึงพอดี ตอนนี้ผมพักที่แถวอะไรเนี่ย ถนนถนนเลยนะ ถนนศรีจันทร์ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมขอดูแป๊บนึง อยู่แถวหน้าโรงพยาบาลศูนย์นะฮะโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น สี่โมงสี่โมงครึ่งแล้วเนี่ย โอเคนะครับผม โอเคเดี๋ยวผม ขอเดินไปที่ อะไรนะคอหมูย่างหน้าวิลล่าก่อนเดี๋ยวถึงร้านละเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกัน เดินแป๊บนึง โอ้โหทุกคน น่าเข้าไหม อาบอบนวด <laughs> เห็นป่ะ เฮ้ย เรามาถึงแล้วว่ะ เรามาถึงแล้ว คอหมูย่างหน้าวิลล่าฮะ ถึงแล้วถึงแล้วเราดูกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรนะ คอหมูย่างหน้าวิลล่าแล้วนะตอนนี้ผมสั่งคอหมูย่างกับหมูน้ำตกไปเดี๋ยวรอแป๊บหนึง ครับ มา โอเคอืมดูเนื้อเนื้อฉ่ำๆเลยทุกคน นี่ จิ้มแจ่วอือหือ อืม กับข้าวเหนียวนะ สุดๆเลยสุดๆเลยทุกคน เจ้านี้เปิดมา ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ อืม หมูน่าจะนุ่มแบบออกแนวอมหวานนิดนึง ไม่ไม่ได้เค็มนะแบบหวานหวาน อร่อยอะผมว่าอร่อยนะ ใครไม่ชอบกินเค็มผมว่าอันนี้น่าจะ work เลยแบบชอบไปแหละเนี่ย ใครมาขอนแก่นนี่ผม ผมแนะนำเลยร้านนี้ ร้านหมูย่างเอ้ยคอหมูย่างหน้าวิลล่านะครับผม อยู่ถนน ถนนอะไร ถนนหลักเมือง อยู่ถนนเจริญเมือง ก็คือถ้าเกิดมาจาก ถ้ามาจากโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นเนี่ย ร้านจะอยู่ ซ้ายมือ แต่ว่าถ้าเกิดมาจากทางโต้รุ่ง ร้านจะอยู่ขวามือนะอยู่ตรงข้ามกับเซเว่น ใช่อยู่ตรงข้ามกับเซเว่นเลย ใครมาขอนแก่นแนะนำให้มาเลยว่า ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านหนึ่งที่ดังในขอนแก่นนะฮะ ผมขอตัวกินก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปไหนต่อเดี๋ยวว่ากัน โอเคทุกคน ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะตะกี้ก็ค่าเสียหายร้อยห้าสิบบาท คอหมูย่างหกสิบนะ แล้วก็อะไรนะหมูน้ำตกหกสิบ ข้าวเหนียวกระติบละสิบบาทเนาะเป็นเท่าไหร่ละหกสิบ ร้อยยี่สิบเป็นร้อยร้อยสี่สิบบวกน้ำอีกสิบบาทก็เป็นร้อยห้าสิบไหม โอเค ราคาไม่แรงนะผมว่าโอเคเลยได้เยอะมากเลย ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเสียสองร้อยกว่าบาทอะไรอย่างงี้ ได้เยอะมากๆเลย <sighs> อิ่มมากๆเลยครับทุกคน จุกจริงๆ ขอตัวกลับไปอาบน้ำนอนก่อนนะ เจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมพาไป อะไรนะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นโอเคเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันฮะสวัสดีครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราปิดทองกัน โอ้ ทองหายทองหาย เอาปิดเอาปิด เออ ทองแล้วสาธุ โอเคครับผม เป็นอันเสร็จ